ทำการทดลองแล้วโหมด AI เป็นไงพี่
ก็ดีครับติดเท้าดี
เท้าดีนะดีกว่าเดิมสปอร์ตพี่เป็นไงบ้างสปอร์ต
ยิ่งดีกว่า AI เพราะว่าใช่
ยิ่งดีกว่า AI ราคาพี่ 1,590 โอเคครับผม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ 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 แล้วก็สวัสดีครับผม วันนี้เป็นอีกหนึ่งรีวิวของเรานะครับผมจากคันเร่งไฟฟ้า F1-SPEED วันนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนอีกหนึ่งรุ่นคือ Revo รถคอกบรรทุก 3 ตัน 4 ตันครับ รถขึ้นเหนือล่องใต้ครับ ลูกค้าเน้นเครื่องเดิม อุปกรณ์เดิมครับ แต่อยากได้อัตราเร่งที่ดี เพราะว่ารถบรรทุกหนักมาก มาทำการติดตั้งเองที่ช็อปครับ เพื่อความมั่นใจของลูกค้า อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าติดตั้งแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง มาชมกันครับผม มาเลยครับเพื่อนๆ เบื้องต้นผมเปิดเสียงหอบไว้ เสียงหอบของเรานะครับ มี 24 ระดับเสียง ความดัง 50 ระดับ เลือก ได้ตามใจชอบเลยครับลองฟังดูเลยครับว่าประมาณนี้ บางคนชอบสไตล์ยันยานนะครับ มีให้เลือกถึง 24 ระดับเสียง ความดัง 50 ระดับ เพื่อนๆชอบเสียงไหน ความดังเท่าไหร่ สามารถเลือกเล่นเองได้เลยครับ คราวนี้เราจะมาดูโหมดอัจฉริยะของเราคือ Super AI หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สะกิดครับแค่สะกิดแค่สะกิดก็มาแล้ว
แค่สะกิด
แต่เพื่อนๆผมมีอีกหนึ่งโหมดนำเสนอนะครับโหมดสปอร์ตของผมมี
ว้าว
24 ระดับไม่มีกระเด้าแน่นอนเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยตามความต้องการเรามาดูกันนะครับ
อันนี้แตะคันเร่งเยอะไหมครับ
ดูครับดูให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ย
ให้เพื่อนๆดูนะหลายคนว่า มันไวจริงหรือเปล่า ในแค่ใช้เท้าสะกิดนิดเดียวเอง
โอเคคราวนี้ผมพูดเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถกัน โอเคครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับพี่มาติดคันเร่ง F1-SPEED ของเรา
จากลาดพร้าวครับ
มาจากลาดพร้าวรถบรรทุก3ตัน4ตันเลยนะพี่เมื่อกี้ผมให้พี่ได้ทำการทดลองแล้วโหมด AI เป็นไงพี่
ก็ดีครับติดเท้าดี
เท้าดีนะดีกว่าเดิมสปอร์ตพี่เป็นไงบ้างสปอร์ต
ยิ่งดีกว่า AI เพราะว่าใช่
ยิ่งดีกว่า AI รถพี่ทุกหนักนะขึ้นเหนือล่องใต้3ตัน4ตันวิ่งสบายออกตัวแล้วเน้นเครื่องเดิมออกตัวที่ดีอัตราเร่งที่ดีขึ้น
ใช่ ใช่
ราคาพี่ 1,590
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณพี่มากครับที่มารีวิวโอเคครับขอบคุณครับพี่ โอเคครับ